สวัสดีท่านผู้ชมนะฮะก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งสำหรับเกม The Monox นะครับผมนะ เย้
เย้
แล้ววันนี้เราจะมาทำ
เย้
ฉากจบที่สอง
ฉากจบที่สอง
ฉากจบที่สองนะผมจากที่อันนั้นก็คือการหนีออกจากโมนอกใช่ปะ
กันนะครับ สดชื่ น
ใช่ใช่ฉากจบแรกคือเราหนีออก
เด็กอัปเดตอย่างนี้เล่นยาก
หรอ
มา รอบสอง
แต่ที่เราไม่เจอเดอะโม
เดี๋ยวใช่รอบนี้เราต้องเจอ
ทวี
The Monox ให้ได้ มากลับมาแล้วนะฮะโอ้โหก็จะเข้าได้
โอ
เพื่อ้นกูแม่งเป็นอะไรก็ไม่รู้
คน <laughs> หลอน
โหไฟร้ายกันเลยทีเดียว
โอ้โห
ว่า
ติดความมืดอยู่ในความมืดหมดเลย
โอ้ซูเปอร์ไอดอล
โอ้ไม่
ว้าว
ไม่ใช่
กูติดอยู่ในความมืด เจอบั๊กเกมนี้แล้วเจอบั๊กเขาให้
เดี๋ยวบาสได้มาอัพคลิป
กูโดน เฮีย กู
ได้ไหมคุณบาส เอ้ยเอ้ยรอก่อนรอก่อน
เออนี่ไง
เออนี่ไง
มึงก็วิ่งตามมันไปดีมึงจะยืน
เออนี่ไงมาแล้วโอ้โหเมื่อกี้บั๊ก
ทำหาอะไร
อยู่ในรถอ่ะเฮีย
ไม่ไม่ กี่เออคือเขาวิ่งไปใช่ไหมทำไมบาเรียมากั้นวะเออ
ไป เออแทนที่ไม่ต้องมากั้นจะได้จับแม่งเลยจบๆไม่ต้องเล่นแล้ว
เออว่ะ
เกมกระจอก
เบอร์คอนล่ะ
logic เกม logic เกม
ทำไงได้คุณมันเป็น skill ของเกมอะคุณ
โอ้
ไปไปไปอู้อู้ FBI
ไป
FBI open up
FBI เอาไปดับ โค้ดที่เรารู้กันแล้วล่ะ ที่เราเล่นกันไปเมื่อกี้
เฮ้ยโค้ดมันเปลี่ยนไอ้สัตว์โค้ดมันเปลี่ยนโค้ดมันเปลี่ยน
ยึดเคโค้ดเปลี่ยนโค้ดนี้โค้ดอะไรรอบนี้
58 58 58
Glass Target รูระบายรอบอันนี้58แล้วอันนี้58โอเค Say hi ผี
Say hi กับ
Say hi ผีไง
นี่ไงเจอแล้ว
เรา ต้อง say hi กับบอกกับผี โอเคเดี๋ยวผมไปหยิบกุญแจก่อน
มาหาบอสเฟนก่อน
แจ
หา boyfriend ก่อน
ฮัลโหล
หยิบ
หยิบเออนั่น
ปีโบ
เนี่ย
แหละ
ปา
boyfriend ปี๊บปี๊บ
แล้วผีก็จะเริ่ม
ปีโบปา
ผี ใช้กุญแจสีน้ำเงิน
บาปีปาบู
แล้วผีก็จะเริ่มล่าภายในห้า
4
เฮ้ยเดี๋ยวเรากลับบ้านไป
สี่ สาม
2
กินยาก่อนไป
สอง หนึ่ง
อาสถิติ
พันปุ๊บเจอเลยนี่นะใจเย็นนะ
สี่ ห้า หก สองหนึ่งเก้าสามสองห้า
หวยแหละ <laughs> หวยแหละดูจากสภาพแล้ว
เก้าหนึ่ง สอง หนึ่งสาม
เดี๋ยวบอก
หนึ่ง
เลขที่
หวย
สอง
ออก
<laughs>
เอาเบอร์คอน
คือ
โอ้ดีไง
เฮ้ย what happened เกิดอะไรขึ้นวะ
เอาแล้วเนี่ยไฟมืด
นี่ไงไฟดับ เนี่ยไฟดับเนี่ยมันมาแล้วแน่
สวัสดีครับ
โอเค
เห็นไหนบ้าเห็นบ้าด้านไหนไหนเห็นบ้าเห็นบ้าเห็นออร่าตรงถังขยะวะ
เฮ้ยไม่เห็นแบบมืดเลย ในออร่า
เนี่ยออร่าหายไปแล้วไหนปะเมื่อกี้เนี่ย
เฮ้ย
ผมว่ามันมาแน่
มันจะมีถังขยะอีกอันหนึ่งอะที่มันเป็นออร่าเหมือนมือกำลังขึ้นอะ
เออนั่นแหละไอเอาก็ว่าไอ้นีนากับไอ้หมอนั่นแน่
ต้องฟังเสียงดีๆนะว่ามันจะมีเสียงผีอยู่
อันนี้8ว่ะโค้ด8
Safe code อันที่สองเดี๋ยวสักครู่นะเดี๋ยวผม
safe code ที่สองถ่ายไปเลย8
เดี๋ยวผม เดี๋ยวผม
58ไง58 58 58
58 58
อันแรกคือห้าใช่ไหม
โอเค
2 2 8เฮ้ยผีหายไปแล้ว
สวัสดีครับ
อันนี้
สวัสดี
ผี warp หายไปแล้ว
คีย์การ์ด
ครับ
อันนี้คีย์การ์ด
วา
ไม่
ขาว
ผี warp หายไปแล้วผี warp หายไปแล้วเมื่อเพลงมันดับมันจะ
พีวาร์ปพีวาร์ปเฮียน่ากลัวน่ากลัวพีวาร์ป
warp มัน warp หายไปเลยเมื่อผีไม่เห็นเราอะ
น่ะนี่ นาวาคุณนี่นาวา
นี่นะวาร์ปยี่เคโคตรน่ากลัว
ไอหมอด้วยหมอด้วยหมอ
หมอวาร์ป
warp
หมอมันวาแต่ถ้าเป็นนีนาพอเข้าใจเว้ยแต่หมอนี่อืม
ซัสซี่
หมอแม่งไม่น่าวาร์ปนะ
อ่ะ
ผมนำทาง
ไปทางหลักก่อน
มาคนที่มีมานำทางคนนำทางคนเรียกฟาสโฟเบียเอาอีเหี้ย
นำทางนำทาง เอาติดอีกโอ้โห
ถ้าผีมาแล้ววนเราวิ่งไปตรงนั้น <laughs> ตายหมู่
ตายหมด โหตายสี่อ่ะ
ทางดักคุณทางดัก
แต่ควายจริงๆ
<laughs> จริง
พวกมึงเดินได้แล้วไม่ใช่เหรอว่ามันน่าจะยังไม่ปลดล็อกอะไรบางอย่าง
เป็นทางดักที่แย่ที่สุดที่เคยเจอมาเลย
นี่ไง เนี่ย be careful there อะไรเนี่ย for anywhere
ระวังด้วยมันจะมาที่ไหนก็ได้
เออไอสองตัวนั่นอ่ะ
คน ที่ต้องอยู่กำแพงอยู่กำแพงเวลานู่นนั่นไงนั่นไง
โอ้ยเหี้ย
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี
ผม
มีไปเลย
ครับ มาคนจีมีไปเลย
ถอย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 เดินถอยเดินถอย
โปเกมอน
ผมแยกไปทางเนี้ยผมแยกไปทางเนี้ยผมแยกไป
ผมเลือกนาย
ผมมาทางนี้ผมมาทางนี้โอ้ไม่มีใครมากับผมเลย
ทางเอา
เดี๋ยวผมไปผมเลือก
โอ้โห
เดี๋ยวมัน
นาย
ไม่มีใครมากับกูเลย
คนจีมี่ผมเลือกนาย ขอบคุณมาก
ชิบหายถ้าทางนี้ตันนะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยทางตันมาทางนี้กูมาทางตันนี่ชิบหาย วัด
เฮ้ยสวย
วาร์ปเออ
อ๋อเมื่อกี้นี่ผมไปทางไอ้เนี่ยปะไอ้จำไม่ผิดอะ
อันที่สามคือเจ็ดโอเค
5 8 7 5
มาออก
5 8 7
เร็วออกเร็วออกเร็วออกเร็ว เดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันมา
มาคีย์การ์ดคีย์การ์ดเหลืองมาเอ้ กุญแจเหลืองกุญแจเหลืองไม่ใช่คีย์การ์ดเหลือง
อุ้ย
เบอร์คอน
ไม่รักนะเกม
ใส่กุญแจ
เกมมีไรอ่ะจูเกมเลย
5
ตาย
ใส่โค้ดว่ะเฮียเค
เออทำไมกูวับเออผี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 
อุ้ย
เฮียเฮียผี
ผี
no ไอเฮียใครผลักกูไปวะ
ตาสอง ตาสองครั้งอะไรเฮีย
คือกูตายซอกแรกโอ้โหไอชิบหาย
ไอผมเอาหน้าทะลุอันนี้ได้เชี่ย หมดศาสตร์
ประวัติศาสตร์
<laughs> ประวัติศาสตร์
เจอ display name ขึ้นหมิง
Display name โอ้สวัสดีครับพี่
ไอผม
คีย์การ์ดเขียว ห้องไหนวะนี่ไง
ชาเขียว
มาดีไอ้เขี้ย
เหลือกุญแจม่วง
หมอแม่งโคตรกาก
โอ้ย
มันเจอใครวะเมื่อกี้
เจอนีนากับหมอ
ฟิวชั่นกัน
ฟิวชั่นกันใช่แล้ว
เอ้ยเด็กชาซี่อย่ามาทางนี้ดิเฮียจะสวนทางกันทำไมเนี่ย ตายห่าตายห่า <laughs> ตายห่า
ไม่เบอร์คอนรอดไหม
ตายปะ
รอดรอดรอดเออมา เออมันฟิวชั่นกันแล้วไอ้เหี้ย
คิดตรงนี้มันจะได้ติดมันจะได้ติด
เฮ้ยดีมีเทคนิคมีเทคนิค เทคนิคกัน
ให้ มันเดินนะเนี่ยให้มันเดินติด
เฮ้ย
อ๋อเราไปทางเดียวกันทำไม
easy
พี่บ้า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 ว่า เดี๋ยวรอให้
กูเน็ตเม็กซิโก เออคืออะคือ
คนที่ไม่ไปทางซ้าย
ได้ได้
มา
ให้ผีวัดผีบับ
กู warp เหมือนพี่เลยโอ้ไม่ชิบหายแล้ว
เอาชิบหายชิบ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  เออขอบคุณมาก
โอ้โอ้
หนึ่งคอดังไหมวะ
โอ้โอ้
ผีฟิวชั่น
no พี่ฟิวชั่นไอ้เหี้ย jump scare ฟิวชั่นไอ้สัส jump scare ฟิวชั่นไอ้เหี้ย
เราต้องขอโทษผีไปก่อนแม้เราจะทำอะไรก็ตาม
เออ
ผมขอโทษพี่ผมจะไม่ทำอีกแล้วพี่ผมขอโทษครับพี่
โทษผีไว้ก่อนอันเนี้ยทางเนี้ยไปไม่ได้
ผมขอโทษ พี่ ผมไม่ทำอีกแล้วครับพี่ผมขอโทษครับพี่
ต้องขอโทษของเธอเออ
ขอโทษ
ขอโทษ
ขอโทษผี
ที่ว่ามัน
ไปหาไม้
ตอนนั้นไม่ตรงไหน
ไม้เออคุณมีทางไหนวะไม้อะ
ผมไม่รู้จำไม่ได้แต่น่าจะเป็นตรงไอ้คีการ์แดงแหละ
เออเราไปดูไป
จัดภาพ ไม่ดิ คีจะตรงอ๋อ
นี่ไงขีดกุญแจเหลือง
กุญแจม่วง
กุญแจเหลืองนี่ไง
กุญแจม่วง
เฮ้ยระวังนะหมิงแทบตาย
รู้รู้ ผมรู้ผมรู้อยู่รู้อยู่
โอเค กุญแจม่วงสวย
มาดิมาดิไก่
เก็บละ
มาดิไก่เดี๋ยวใช้สเต็ปฟรีไฟ
จะฟรีไฟ
ของพ่อหลวง
โอ
ฟรีไฟเด้โม้
โอ พูดในคลิปเลย
แล้วคุณเอ้ยโอเคเอามาแล้วเอามาแล้ว
นี่ไง
ได้ไม้มาแล้วโอเคไปทางออกไปทางออกดีกว่าน่าจะเรียบร้อยแล้ววะ
เอามาแล้ว
เดี๋ยวไปทางออกเลยผมจะยื้อได้ไม่มากเดี๋ยว
เขาพิมพ์อะไรวะเขาพิมพ์อะไรวะ
ผม
ผมแบก
ผม
แบกจับ
จัด
แบกจัดอีกแล้วโอ้ย
โอ้ อย่าโม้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 
แบกจัดตั้งแต่
ไม่ใช่ทาง
เฮ้ย
คลิปที่แล้วครับพี่
เฮ้ย มัน warp หนีสองตัวเลยมัน warp หาย
โอเคกลับมาทางออก
ไปสองตัวเลย
โอเค
มัน warp หายไปสองตัวเลยเมื่อกี้เนี่ย
โอเค ร
กลายเป็นผงดำ
อเกมเขามาก่อน
มาร์คแบบ
รอครับผม ตอนนี้เล่นมาแล้ว15 นาทีไวนะ
เอ้ยไป
ไวกว่าเราที่แล้ว20 กว่านาที We have choice โหลด
We had to choose.
choose เราโหวตตัวสองเราโหวตเราทางออกแล้วผมอยู่หน้าทางออกแล้วผมอยู่หน้าทางออกแล้ว
พวกคุณอยู่ไหนวะ พวกคุณอยู่ไหนวะ อ้าวแต่ผมยังเลยเกี่ยวกับคนหมิงเนี่ย
โหวตอันที่สองเชื่อเอาฉากจบสอง
โอ้ เบอร์คนกากมาก
ไป นี่ไง take as many choose
Take as many
เรียกง่ายก็คือเอาข้างล่างแหละเออ
เอออันฉากจบฉากจบอันข้างล่าง มาเป็นยังไงมาดูกัน
วัน เบอร์มันมีวัน
มามีวันมี
เอาอะไรกัน
let's go to back to look
เอาแล้วว้ามาทำพี่อะไรครับพี่
ให้ทีมหนูขี้แตก
ไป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 
ไปกลับไปกลับไป
แล้วผีก็จำสแกร์ต่อหน้าอะไรเงี้ย
ผีมาอยู่ไหน
สักพักเจอ
ได้ยินเสียงผีว่ะชิบ
ตบ
แยก
หาย
สักพัก
กันไปแยกกันไป
เจอนี่นากับหมอแต่ไม่มีใครแยกกันเลย
มันไม่มี
โอ้ชิบละไป
สามัคคีกลมเกลียว
มันไม่มีคำว่าแยก
มีตัน
กากเคยบอกกูก็พิมพ์กากใส่
ไก่กา
ไม่ เขา เดอะคอนกับดีมี่เขากัดด่ากัน
อ๋อเขาด่ากันเอง
อะไรยืนเฉย
เอ้ยเอางี้ไหมดีนี่คุณหนุ่มกาฟิกโอเคป่ะ
โอเค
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 โมเน่ด้วย
เฉยเลย
เออคุณเหมือนกับมูนี่เลย
โมเน่ทิ้งเพื่อนโมเน่แม่งทิ้งเพื่อน
เอาไปเลย
เออโมเน่ทิ้งเพื่อน
ไปเลย
ให้อะไรให้
ไปอยู่กับ
ให้อะไรครับ
มิทูมิ
ถ้าโมเน่ดูอยู่ตอนนี้ก็จะจำไว้นะว่าอย่าทิ้งเพื่อนเพื่อนสำคัญที่สุด
เออแม่งทิ้งเครื่อง
เนี่ยคุณหนุ่มเลย
โมเน่กากมากเออด่าไปก่อน <laughs> แต่มันดูคลิป
นี่ไง
เนี่ยห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
นี่ไง
สวย
The Monox ปะวะ
ที่จริงไอ้ห้องที่ไอ้โมกูก็คือห้องผมเนี่ยห้องเก็บตัวเออ
โมกู โบคูเอ้า
เอา
เอา location of the Monox
ไฟพาย
ร้านฮากิ
ไฟโอเคเอ้ยทุยเฮีย
มีลาบาย
กูไอ้ห่า So as location the mono
ชื่อที่คอมตึงมาก
เก่านี่เก่า
ออกจากที่นี่กัน โอเค
อ๋อผมรู้ละไอ้โน้ตนั่นน่าจะเป็นไอ้ quest นั่น
โอเค โห
เลสเตอร์
อามาบัวบายโอเคอันนี้ก็เหมือนเดิม
GF รูระบายสีชื่อโคตรตึง
เอาละอันนี้เรา
น่าจะเอา
อะไรวะหาว่าของกลางเฉย มันไม่จบแน่จนกว่าเราจะกลับเขาได้ ไม่เนี่ยกลับ
ใช่
เอาละเราต้องไล่แล้วก็ไปจับเขาเพื่อเขาว่าอิสรภาพ จากไอ้โม
ดู ดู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 
The Monox
ไปปาบูสเต็ปปาบู
ฟาสโม
ดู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 
Phasmophobia
ทำ
ฟา
ปั๊บ
สูตรปั๊มยา
สโม
เย็ดเค ขึ้นรถ
ฟาส
ทำสูตรปั๊มยาในเกม <laughs> กับคุณเท
ฟาส โอ้
โห
ล เล่นพาโกกันก็ทำสูตรปั๊มยาแหละ
จริงแล้วผมก็ตานต่อหน้าคนจีมี่
จบ
โคตรโกงอะบอกเลย
ตึงมาก ตึงมาก
ปั๊มยา
เรื่องมาก
ตานจนหักคอตาน
เป็นการจบที่ตึงมากบอกเลยสองฉากจบ
ถ่ายรูปไม่ได้แล้วแถมตาหาย
แล้ว
อ๋อ
โมรอบสองเสร็จสิ้นว่ะคุณ
แล้วตอนนั้นก็ปวกแม่งโน้ตบุ๊กค้างด้วย
เงอปิงค้างเนี่ยพี่
เย็ดเค โน้ตบุ๊กค้าง
frame rate drop frame rate drop อย่างสูง
ใช่ตอนธรรมดาอย่างผีไม่
โอเค
GG easy noob ด่า
GG Easy นูบโอ้โห
I will always ฉันจะไป
เอาล่ะ จะไปทางทิศใดสักที่ที่หนึ่งเพื่ออ๋อมีแผนสอง
มีจดหมายด้วยจดหมายเหรอจดหมาย
โอ้ my god
เฮ้ยมีหมี
นี่มันมีหมีเฮ้ยจดหมาย
อมงกุช
หลวงพ่อ
มีแผนอะไร
หลวงพ่อหมีหลวงพ่อหมี
หลวงพ่อหมียี่มีจดหมายอะไรอีกแล้วอะ
ขอบคุณที่ปล่อยฉันเนี่ยจาก ทั้งหมดนี่
และทุกสิ่ง
ไม่ถึงอะไรวะ
เย็ดเคคืออะไรวะ Thanks for playing the Monox Chapter 4
โหล
ไม่รู้นะว่ามันมีพวกสอง <laughs> จะมีพวกสองเหมือนกับเดอะมิมิกหรือเปล่า
เออจะมีมุกสอบปะวะ
เออ
ขอบคุณที่เล่นและผ่านทุก chapter
อย่าบอกนะว่าบุ๊กหนึ่ง
อ้าวจบแล้วดิจบแล้วดิ
จบแล้ว
ดี
เย่
chapter 4 Freedom
แล้วตี
คงจะหมดแล้วสำหรับ
อิสรภาพ The End
เพราะว่าอิสรภาพ
เอ็น
ดีเอ็นนะ
โอ้ยจบแล้ว yes sir
จบแล้ว
EN บุ๊กสองซัสซี่นะฮะซัสซี่
โอ้ จบไปแล้วนะฮะสองฉากจบ
ที่สองรอให้มีแค่เดินมีอย่างเดียวพอ
จบไปแล้วชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับปุ๊
ที่สาม
ลาก่อย